สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The G Monster นะครับผมแล้วก็เรามาอยู่ในช่วงไม่มีคลิปอะไรจะลงอีกแล้วนะครับวันนี้เดินมาที่สวนนะครับวันนี้เป็นวันหยุดนะครับผมก็ทำงานมา 3-4 วันติดต่อกันก็ขอหยุดบ้านแล้วกันนะครับก็เราไม่ได้มาถ่ายคลิปที่สวนกันนานแล้วนะครับมาดูกันนะครับว่าตอนนี้ที่สวนนะครับมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะครับผมทางสวนยายเบิ้มกับตาใจครับตอนนี้ได้ปลูกอะไรบ้างนะครับผมแล้วมีต่อเติมอะไรบ้างไปรับชมกันนะครับว่ามีอะไรนะครับผม ตอนนี้ทางสวนนะครับทางพ่อนะครับก็ได้ทำห้องเรียกว่าห้องนอนกระท่อมนะครับอีกห้องหนึ่งนะครับแล้วก็ทำห้องน้ำนะครับทำห้องน้ำด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้มีปลูกข้าวโพดปลูกพวกฟักทองนะครับไปรับชมกันเลยนะครับเดี๋ยวจะพาทัวร์รอบๆอีกครั้งหนึ่งนะครับช่วงที่ไม่มีคลิปอะไรจะลงนะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับโอเคมาเริ่มกันเลยนะครับโอเคครับผมก็มาเริ่มกันตรงที่ตอนนี้นะครับต้องทำเป็นห้องใหม่นะครับผมอีกห้องหนึ่งก็ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับเคยรีวิวไปแล้วถ้าใครยังไม่ดูก็ไปหาย้อนดูแล้วกันนะครับผมอีกห้องหนึ่งนะครับผมก็ทำแบบงบ น้อยๆนะครับผมก็เนี่ยเป็นห้องประมาณนี้นะครับเอาไว้นอนเล่นนะครับผม นี่ครับผมมีเปลปูข้างในโอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับมองมีหน้าต่าง4 บานนะครับผมตรงนี้ก็มองไปเห็นทุ่งนานะครับ ก็อีกด้านนี้ก็มองไปเห็นห้องน้ำทางนู้นนะครับผมก็เดี๋ยวจะไป ถ่ายให้ดูนะครับตอนนี้ก็จะเห็น บ่อปลานะครับบ่อปลาตอนนี้ยังไม่ได้เลี้ยงนะครับ ด้านนี้ก็จะเห็นเป็นพวก สวนนะครับโอเค ก็มีแค่ดีนะครับผมมีเพิ่มเติมมานะครับ เวลาทะเลาะกันก็มานอนเล่นอยู่ที่นี่นะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวต่อไปก็จะไปดูห้องน้ำเลยครับตอนนี้พ่อกำลังฉาบใช่ไหม กำลังฉาบนะครับตอนนี้ทำได้ประมาณกี่วันแล้วนี่10 กว่าวันแล้วนะครับผม ตอนนี้พ่อก็กำลังผสมปูนนะครับห้องน้ำเล็กๆนะครับประมาณนี้ นี่ทำเองนะครับ โคตรเก่งเลยครับ ตาใจโคตรเก่งเลย ห้องน้ำมี3 ชั้นนะครับ3 ชั้น <laughs> ด้านบนก็ เหมือนมีประตูเล็กๆนะครับจะร้อนไหม ไม่ร้อนใช่ไหมตอนนี้พ่อก็ได้ฉาบไปแล้วนะครับตรงนิดหนึ่ง โอเคก็เดี๋ยวรอติดตามต่อไปเรื่อยๆนะกันนะครับว่าหลังเสร็จมันจะเป็นยังไงนะครับ ก็หลังเล็กๆนะครับผมจะได้ไม่ต้องวิ่งไปที่บ้านนะครับเพื่อขี้นะฮะ ก็ในส่วนของบ่อปลานะครับ ผมบ่อปลาตอนนี้ยังไม่ได้เลี้ยงปลาดุกนะครับ ผมก็เดี๋ยวเอาไว้แบบทำ อะไรนะทำหลังคาต่อมาจากห้องน้ำนะครับ ผม ทำหลังคาต่อมาจากห้องน้ำก็ โอ้บังแดดทำหลังคาอะไรให้มันเรียบร้อยแล้วก็ถึงจะ ลงปลานะครับ เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆกระท่อมอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ ผมสำหรับที่ใครยังไม่ได้ดูคลิปเนาะ นี่ครับ ก็เล็กๆนะครับ เอาไว้มา ปิกนิกนะครับ เอาไว้มานอนเล่น มีกล้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเดินดู พวกพืชผักสวนครัวนะครับ ว่าตอนนี้ทางสวนยายเบิ้มกับตาใจนะครับ ตอนนี้มีปลูกอะไรบ้างนะครับตอนนี้ก็เป็นต้นพุทรานะครับ ผมเพิ่งเด็ดไปไม่กี่วันนะครับ ผมตอนนี้หนอนมัน เริ่มเยอะขึ้นก็เลยต้องรีบเด็ดเก็บไปนะครับ ไปเดินดูนะครับ ส่วนหลักๆก็ตอนนี้แม่ครับก็ได้เริ่มปลูกฟักทองนะครับ ผมตอนนี้ก็ยอดฟักทองก็ มีดอกนะครับ ออกผลแล้วนะครับ มีทั้งฟักทองนะครับ แล้วก็ข้าวโพดนะครับ ก็ยาวเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเห็นพวกเป็นต้นฟักทองนะครับ โอเค เดี๋ยวเดินไปดูตรงต้นข้าวโพดแล้วกัน ทางนี้ก็จะเป็นต้น ข้าวโพดนะครับ ปลูกข้าวโพดตอนนี้ เริ่มออกผลแล้วนะครับ ผม โอ้เป็นดงเลยนะครับ นี่นะครับ ออกฝักแล้วนะครับ ผมใครสนใจ สั่งซื้อติดต่อเอาไว้ได้เลยนะครับ ผมก็อีกไม่กี่วันน่าจะ กี่เดือนนะ1 เดือนไหมก็น่าจะได้กินนะครับ เดี๋ยวเดินไปดูฟักทองฝั่งนู้นนะครับ มีพริกนะครับแวะมาได้นะครับ ผมสวนยายเบิ้มกับตาใจนะครับข้าวโพดเยอะเลยนะครับ ผมก็พอกินเองพอขายได้ถ้าใครอยากซื้อนะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นฟักทองนะครับ ฟักทองทั้งหมดเลย นี่ก็เป็นฟักทองแล้วก็ผสมข้าวโพดนะครับ ส่วนทางด้านนี้ก็เป็นมัน ฟักทองผสมข้าวโพด ไปดูกันนะครับว่ามันจะมีผลหรือยังสังเกตดูว่าตอนนี้มีโอ้นี่ไง มีดอกแล้วก็มีผลแล้วนะครับ ใครจองได้นะครับลูกนี้ก็อีกไม่นานนะครับ ก็จะได้เก็บฟักทองมีผลเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ โอ้ลูกนี้เริ่มใหญ่แล้วนะครับ นี่ ลูกนี้เริ่มใหญ่แล้ว วันนี้วันหยุดนะครับ ถือโอกาสมาถ่ายคลิปให้ ทุกคนได้ดูด้วยกันนะครับ ผมในช่วงที่คลิปไม่มีอะไรจะลงนะครับ อยู่ที่สวนยายเบิ้มกับตาใจนะครับ แดดตอนนี้น่าตอนนี้เวลาเที่ยงนะครับ ผมมารีวิวมาถ่ายตอนแดดเปรี้ยงเลยก็ข้างๆไม่ถือว่าร้อนมากนะครับ แต่ก็ร้อนอยู่เหมือนกันโอเคครับหลักๆก็เหมือนเดิมนะครับ ผมไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงมีเปลี่ยนแปลงก็เป็นห้องน้ำนะครับ แล้วก็ มีห้องนอนเล่นนะครับ อีกห้องหนึ่งนะครับ ผมอันนี้ใช้งบไปเท่าไหร่พ่อ ไอห้องเนี้ย
นี่ประมาณเกือบ 5,000
แล้วห้องนี้ก็ใช้งบเล็กๆน้อยๆนะครับผมประมาณ 5,000 ใช้ไม้อัดธรรมดานะครับผมเหมือนจะ มันน้ำเหมือนมันพองปะ
มันเอ็นไม่ได้ตีรักตี
อ๋อ เป็นไม้อัดแบบไม้อะไรไม้แผ่น
ไม่แผ่นไม่อัดเลย
ไม้แผ่นไม้อัดนะครับธรรมดาธรรมดานะครับผมไม่ได้ดูแข็งแรงอะไรมากแค่เอามาปิดบังเฉยๆนะครับผม ก็ห้องน้ำตอนนี้งบเท่าไหร่แล้ว
เกือบ15,000แล้ว15,000แล้ว
ห้องน้ำงบ 15,000 นะครับ
ยัง
ห้องน้ำแพงกว่าห้องนอนอีก
ไม่มีกระเบื้องนะ
<laughs> ยังไม่มีกระเบื้องอีกเนาะ โอเคครับทำไปเรื่อยๆนะครับถ้ามีก็ทำนะครับทำเองก็มันไม่ต้องหมดค่าช่างอะไรมากมายนะครับ โอเคก็คลิปนี้ มีแค่นี้แล้วกันนะครับพาชมสวนพาชมสวนยายเบิ้มกับตาใจนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปช่วงไม่มีอะไรจะลงนะครับผมใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามมาไว้ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ